7 คำสอนจากบิลเกตที่ต้องเอาไปสอนลูกค่ะ ครูเก๋ MoneyMom นะคะคงจะไม่มีใครไม่รู้จักบิลเกตนะคะ ซึ่งเป็นอภิมหาเศรษฐีระดับโลกที่เป็นผู้ก่อตั้ง Microsoft ที่พวกเราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งบิลเกตให้ข้อแนะนำกับเด็กๆ ว่าถ้าอยากรวยแบบเขานั้นไม่ยากเลยค่ะ แค่ทำตาม 7 ข้อนี้เองค่ะ ข้อแรก อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ ข้อที่ 2 กล้าที่จะเผชิญความเสี่ยง ข้อที่ 3 เข้าใจชีวิตอย่างถ่องแท้ ข้อนี้เนี่ยน้องๆอาจจะเข้าใจยากนิดนึงพ่อแม่อาจจะต้องค่อยๆอธิบายให้เขาเข้าใจถึงความหมายของข้อนี้นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ควรมีโค้ชหรือมีที่ปรึกษาค่ะ เพราะว่าจะได้เป็นคนช่วยแนะนำให้เราได้อย่างถูกต้องค่ะ ข้อที่ 5 จะต้องมีแรงกระตุ้นจากภายในของตัวเอง และต้องมีความเป็นผู้นำด้วยค่ะ ข้อที่ 6 เรียนรู้จากหนังสือดีๆ โดยการอ่านหนังสือเยอะๆค่ะ ข้อที่ 7 ข้อนี้บิลเกตบอกว่าการทำงานเป็นทีมค่ะ จะทำให้เราสำเร็จได้เร็วขึ้น ทั้ง 7 ข้อนี้นะคะ ก็เป็นข้อแนะนำจากบิลเกตที่จะให้เด็กๆ สามารถทำตามได้ถ้าอยากรวยแบบเขาค่ะ